เครื่องที่วางอยู่ข้างหน้านี้ราคาไม่ถึง สองหมื่น ทั้งสวยทั้งแรง ไอ เจ็ด Gen สิบ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ สเปคเป็นยังไงจะเล่นเกมได้เร้าใจแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
เรามาดูผลการ test เกมเครื่องนี้กันเลยนะครับ เกมแรกเกม Palworld เกมยอดฮิตในขณะนี้เลยก็ว่าได้ เล่นแบบ Full เอช ดี กราฟิกปรับเป็น High เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Performance เล่นได้แบบลื่นๆ frame rate ได้อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เกมต่อมาเกม จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม Surf โฟร์ King เอ็กซ์ ดี เกมแบบต่อยตึงด้านการต่อยตี เล่นแบบ Full เอช ดี กราฟิกปรับเป็น Very High ตอนคนเยอะๆ frame rate ได้อยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เฟรม ตอนขับรถ frame rate ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เกมต่อมามันไปกับสมรภูมิเดือดกับเกม Call of Duty Warzone เล่นแบบ Full เอช ดี กราฟิกปรับเป็น Epic เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Performance เล่นได้แบบลื่นๆเลย frame rate ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เกมต่อมาเกม Ark Survival สาม เกมที่จะนำเราไปจำลองการเอาชีวิตรอดในยุคสมัยของไดโนเสาร์ เล่นแบบ Full เอช ดี กราฟิกปรับเป็น High เล่นได้แบบลื่นๆ frame rate ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม เกมสุดท้ายเกมวัยรุ่นท่องยุทธภพ Naraka Bladepoint เล่นแบบ Full เอช ดี กราฟิกปรับเป็น High เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Performance เล่นได้แบบลื่นๆ frame rate ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม
สเปคเครื่องนี้เราให้แรงๆเลยนะครับ CPU เอาไปเลยครับ ไอ เจ็ด Gen สิบ แปด Core สิบหก thread motherboard ของ Asus Prime บี สี่หกศูนย์ เอ็ม นะครับ แล้วก็แรมจาก Aorus Predator เลยตัวนี้ สิบหก จิก ดี ดี อาร์ สี่ บัส สองหกหก ครับผม ส่วน เอส เอส ดี นะครับ ใส่ให้เลยครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกครับ และการ์ดจอนะครับ แรงๆเลยตัวนี้จากแบรนด์ MSI VENTUS นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ หก กิก จี ดี ดี อาร์ หก และ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus Bronze นะครับ ส่วนเคสตัวนี้นะครับ เป็นเคสตู้ปลาครับ จากแบรนด์ Xigmatek Aquarius Plus White นะครับ มีพัดลมให้เลยครับในเคสนี้ หก ตัวเลยนะครับ มาพร้อมกับชุดน้ำปิด สอง ตอน Liquid Killer เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ นะครับ จากแบรนด์ Xigmatek สเปคเครื่องนี้ใครจะเอาไปเล่นเกมหรือเอาไปทำงานนะครับ ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือสองนะครับ เรามีประกันร้านให้ครับ สาม เดือนถ้าเกิดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้าน Nextstep Reborn ครับ